สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์ในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ คลิปนี้จะมาสรุปขั้นตอนในการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจับขายนะ ตั้งแต่เราอบไข่แล้วก็ฟักเป็นตัว จากนั้นเราก็จะนำมาอนุบาลในกล่องเลี้ยง วิธีอนุบาลก็จะเลี้ยงแผงไข่แตกต่างไป เลี้ยงแบบนูนชนม แล้วก็วางกับพื้น ถาดน้ำถาดอาหารลงให้นะ ระยะนี้อยู่ที่แรกเกิดไปจนถึงประมาณ 25 วัน จะให้อยู่แบบนี้ ทีนี้เราก็ดูแลในเรื่องของถาดน้ำถาดอาหารนะคะถาดอาหารทำความสะอาดอยู่เสมอ ถาดน้ำก็คอยเปลี่ยน 2-3 วันเปลี่ยน หลังจากนั้น 25 วันขึ้นไปแมลงจะเริ่มเป็นกัก ทีนี้จะสู่ขั้นตอนการเลี้ยงแบบเต็มวัย เราก็จะมาเก็บกวาดขี้จิ้งหรีดเศษมูลจิ้งหรีด สิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่ในบ่อนะ เอาออกไปให้หมด จากนั้นลงแผงไข่ แผงไข่ก่อนที่จะลง เนื่องจากเป็นแมลงโตนะ เขาค่อนข้างที่จะจุกจิก แล้วก็ดูแลยากหน่อย เราก็ยกพื้นขึ้นค่ะ ยกประมาณ 10-15 เซนก่อนที่จะวางแผงไข่ลงไป วางแบบปีกผีเสื้อนะคะ ทีนี้ เนื่องจากว่าตัวเขาหลังจากเนี้ยจะกัดกันเก่ง เราจะต้องเพิ่มที่หลบซ่อนให้เพียงพอ เลี้ยงแบบนมชนมเหมือนตอนอนุบาลไม่ได้ แมลงโตแล้วต้องเลี้ยงแบบปีกผีเสื้อ ใช้อยู่ประมาณ 300ใบอะต่อบ่อหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นอาหารเสริมในเรื่องของพืชผัก ใครมีใบตองลงใบตอง มีอย่างอื่นใบมัน ข้าวโพดอะไรพวกนี้ค่ะ ที่แมลงเรากินได้ ก็เป็นยอดอ่อนๆเนาะให้กินไปจนกระทั่งเริ่มติดปีก พอติดปีกเริ่มส่งเสียงร้องเนี่ย เริ่มจะมีบางตัวมีวางไข่ เขาจะชอบวางไข่ในที่ชื้นๆ ฉะนั้นเราจะต้องระวังในเรื่องพืชผักที่จะให้ใบตองให้ได้ ต้นกล้วยให้ไม่ได้ นะให้เพื่อนๆนึกถึงอะไรที่มันแฉะมันชื้นเนี่ยอย่าให้ ตัวเมียเขาจะไปวางไข่ทิ้งเราต้องการให้ตัวเมีย อั้นไว้ก่อนยังจะไม่ให้ไข่เต็มที่ พอหลังจากประมาณ 40-45 วันก็จับขายได้สรุปประมาณนี้การเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ได้ยากเลยลองดูค่ะ